<laughs> ส่งของ ส่งของ <laughs> ส่งของในโกดัง ว้าวก่อนมา โอ้โห ไอ้เหี้ยจะเนียนจะบอกว่าส่งของแต่กู ไม่ดูสถานที่เลยไม่เนียนแล้วจะ roleplay เป็นคน เป็นคนส่งเซเว่นสักหน่อย ยังไม่เนียนละ โอเคครับก็วันนี้อยู่กับ Pcoupon นะครับในร่างเซเว่น GrabFood เอ้ยเซเว่น GrabFast เอ้ยเซเว่นเซเว่นเฉยๆไรเดอร์เซเว่น ส่งทันใจ ใส่ไข่2ฟองแน่นอน ไว้ไม่โดน เวียนตะไลเอ้ยสู้ไม่ได้วะ เมื่อกี้เคาน์เตอร์ไม่ทันไอ้ดาบแม่งอย่างยาวอ่ะ ดาบแม่งอย่างยาวอ่ะ <laughs> จะ roleplay ตั้งหน่อยไม่ได้เลยเว้ย
Mira que el tiempo va deprisa, tal vez te puedas arrepentir. Todo se acaba y no avisa, tienes tu vida por vivir. Si me
อุ๊ยเธอฉันช่วยเธอนะเธอต้องตอบแทนฉันในการหอมแก้ม ไอสัตว์ AFK กูช่วยทำไมเนี่ย AFK
You from?
Where are you from? Where are you from?
I'm from India, India.
Udah Indo bang, Indo kan bang, Indo.
India, India.
I'm from Korea. I'm from Korea.
Tai, tai, tai.
Korea logatnya kok Jawa bang.
No, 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 no. Korea, Korea.
Jawa ini mah.
Korea, Korea.
Jawa ini fix.
No, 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 no. Korea, Korea. You know, ช่อง
Jawa, Jawa, Jawa.
งอห้องช่องให้เรียนช่องด้วยนะสู้นะ
Lu Jawa ya, Bang?
Hah? Chainsaw Man, Chainsaw Man.
ฮะ
Lu Jawa ya, Bang? Lu Jawa ya, Bang?
Gentleman.
Kok kita doang sih, Bang?
안녕하세요. เอ้ยไอ้นั่นล่ะ
Ya berempat doang.
감사합니다.
Anjing. Bang, Bang,
안녕하세요. อ้าวยังฟังไม่โดนกูอะภาพ
Ampun bang,
บ
ampun bang. Just kidding bang.
안녕하세요.
Ampun, ampun, ampun.
เมื่อปรามน้ำเรือนะ
Fuck, fuck, fuck.
มีชินยอง Where are you มินชินยอง มินชินยอง มีชินอมมีชินอมมีชินอม
Ini gua.
คิมซึนแน่
Wah, 10 menit. Ah, ampun, aduh. Oh, cabut, cabut, cabut.
คึมบักแส <laughs> 안녕 안녕하세요 ช่องมันชีกันทันแห่ อืมคือ อะไรอ่ะ แอะแอะ <laughs>
Don't let them escape.
คือมันสแน่ Nah, I'm not kill woman. Shit. อ่ากูผมไม่ฆ่าผู้หญิงอ่ะเอ้า แบนไมค์กูอีกอะ <laughs> ทิมแน่ ปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวเป็นแบนไมค์ผม ผู้หญิงช่วยผู้ชายอะ สัตว์เอ้ย มึงโดนกูเนี่ย เอ้ยมันไปจริงด้วยไหมนี่ไงผู้หญิง แล้วผมไม่อยากตีอ่ะผมไม่อยากตีผู้หญิงอ่ะ ตายรอดไป นั่นเนี่ยมันไปช่วย แต่ผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็น ถ้ามี perk อะเล่นเป็น โดนไฟฉายแน่กู อ่ะ
Kill them all, Jason.
ฮะ โอ้ย
นาย ต่างกันแค่ไหนจะบอกให้รู้
ไม่ขนามือผมเลย
Este amor está creciendo, por favor, cálmate que sí, y te entregaré mi corazón. Oye lo que estoy diciendo.
มาจริงด้วย ฆาตกรเจสัน เฮ้ยมันทำผู้หญิงอ่ะโอ้
แมงดาอีหน้าตัวเมีย
จบ เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย ผมดันใช้ดาบไปแล้วไง แค่นี้ easy โง่จัด เล่นตรงไหนได้บ้างวะ ไม่มีไม้เลยอ่ะโอ้ ตายกูตาย นี่ไง มาตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยไม้เต็มเลย ไปดิไปดิ ไปดิไปดิเออเออ เออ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  วายไปดูดิควาย <laughs> ไอ้หน้าอย่างนี้ วายโง่ มึงก็มาดิ <laughs> มึงก็มาดิ <laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งทุบไม้หมดเลยชั่ว กระโดดหนึ่งสเต็ปดิเจอกูดิกูแหวกไงแล้วกูแหวกมานี่ <laughs> ไปไหนละ พาแหวกผมจะวิ่งไปนู่น ไปดิไปดิ ก็เจอกูพับดิ กูวิ่งแหวกไงแล้วกูวิ่งแหวกเอ้ยสุสานที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดที่หยดเอ้ยที่กินมะละกอย่ออ้ออ้อ ว้า โดนด้วยนะ มันโดนตีโดนมาโอ้โหไอ้ควาย มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิที่ประจำกูมึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิเอากูพับไม้นะ ไม่โดนหรอก ไม่ให้โดนหรอกไม่ให้โดนหรอก พับไม้แล้วไง ชิบหายแล้ว โอ้ no มันไปเอาคนอื่นแล้ว โอ้ไม่หนุกเลยอย่าไปปั่นไปดีกว่า I'm single man to be I'm fucking that silly You give so sad to me You're right girl you definitely I'm thinking แอดเลยคนนี้คนนี้อ่ะกูแอดคู่ <laughs> หวังไงอาหวัง อย่าไปใช้ผมนะครับเอ้ยนิวด้วย เยี่ยม ว้าย ไปไหนอ่ะ ไปไหนของมันวะ มันไปล่าใคร กูขึ้นไง ไปไม่โดน กูมีไม้กูมีไม้ ไป เจ็บนะเนี่ย แหวกแหวกเอ้ยมีใครโอ้ยเหี้ย มานี่มันตามมา ตามมาตามข้าพเจ้ามา กูโดน ไม่ยอมอ่ะ ไปช่วยเมียกูว้าย ไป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  เดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง easy ไม่มีไม้เลย โอ้โห แล้ว ทำไมต้องเป็นนาง ขอโทษ ขอบคุณครับ เอ้าขยับไม่ได้ ไม่เนียนนะไม่เนียนนะ ก็กูกลัวเลย กูไม่กลัวเลย กูไม่กลัวอะไรตรงนั้นวะ